3 สิ่งที่คนสำเร็จหรือคนรวยทำแต่คนจนไม่ทำ 1. คนสำเร็จเป็นคนที่เริ่มง่าย โดยที่ไม่คิดอะไรเห็นโอกาสอะไรเข้ามา เขาจะทำก่อน เขาจะไม่รอหรือไม่ต้องรอมีทุนหรือต้องอะไรก่อนไม่ปรึกษาใคร แต่ถ้าเขามองเห็นโอกาสเขาจะทำแต่คนไม่สำเร็จจะคิดเยอะมันต้องลงทุนนะ มันจะสำเร็จจริงไหม มันจะได้จริงไหม และที่สำคัญคือคนที่สำเร็จเขาจะไม่เลิกอะไรง่ายๆ ส่วนคนที่ไม่สำเร็จเจอปัญหานิดหน่อยก็จะเลิก มันคงไม่เหมาะกับเราหรอก ธุรกิจนี้คงไม่ดีกับเราหรอกเฮ้ยเราไม่เห็นเป็นเหมือนเขาเลย ก็ย้ายไปทำสิ่งใหม่ ไปทำสิ่งใหม่ที่คนนั้นเขาบอกว่าดี มันจึงทำให้คนที่ไม่สำเร็จก็แค่ย้ายที่ล้มเหลวไปที่ใหม่ ส่วนคนที่เขาสำเร็จหรือคนที่เขารวย เขาจะทำสิ่งนั้นทำจนเขาสำเร็จหรือทำจนถึงจุดหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยมันไปต่อไม่ได้จริงๆ เขาถึงจะเลิกทำแต่โดยส่วนมากคนที่เขาสำเร็จเขาจะไม่เลิกง่าย และเขาจะทำไปเรื่อยๆทำจนกว่าว่าเขาจะสำเร็จ ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างระหว่างคนไม่สำเร็จและคนสำเร็จ 2. คนที่สำเร็จเขาจะอยู่ในกลุ่มคนหรืออยู่ในกลุ่มเพื่อนที่คิดเหมือนกัน เหมือนกลุ่มเพื่อนที่อยากจะสำเร็จกลุ่มเพื่อนที่อยากจะเปลี่ยนชีวิต กลุ่มเพื่อนที่คิดจะหาเงินหรือคิดจะสร้างตัวตน หรือจะทำให้ตัวเองร่ำรวย แต่คนที่ไม่สำเร็จเขาก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนเหมือนกัน แต่กลุ่มเพื่อนที่คิดลบเหมือนกับเขา คืออะไรพอตัวเองคิดลบแล้วก็ไปคุยกับคนคิดลบ ยิ่งทำให้ตัวเองคิดลบไปใหญ่ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งคนที่สำเร็จคุณต้องอยู่ในกลุ่มคนที่คิดเหมือนกับคุณ กลุ่มคนที่มี mindset เหมือนคุณ กลุ่มคนที่อยากสำเร็จกลุ่มคนที่อยากจะรวยเหมือนกับคุณ แล้วคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่จะประสบความสำเร็จ 3. สิ่งที่คนสำเร็จทำกันคือวันนี้เขาจะไม่โทษคนอื่น คนที่ไม่สำเร็จพอเกิดอะไรขึ้นก็โทษว่าเป็นเพราะคนนู้นเป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดี เป็นเพราะการเมืองไม่ดี ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย หรือว่าวันนี้ขายไม่ได้เพราะคนขายเยอะ คนขายเหมือนกันเยอะ แต่ไม่ได้มาดูว่าตัวเองได้พัฒนาอะไร หรือพัฒนาทักษะในการขายของตัวเองบ้างหรือเปล่า ไปโทษว่าเพราะมีคนมาขายเยอะไง มีคนขายเยอะแต่คนซื้อน้อยจึงทำให้เขาขายไม่ได้ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่สำเร็จ แต่คนที่สำเร็จเขาจะไม่โทษคนอื่น ถ้าเฮ้ยมันมีสินค้าเดียวกันกับเราที่ขายอยู่ แล้วมันมีคนที่ขายได้แล้วเขาสำเร็จแล้วเขารวย แล้วทำไมวันนี้เราถึงขายไม่ได้เราถึงไม่สำเร็จ เขาจะไปดูว่าคนที่สำเร็จเขาทำยังไง แล้วมาปรับปรุงตัวเองเฮ้ย product ก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนกันและของเราดีกว่าด้วย แต่ที่สำคัญคือวันนี้คนคนนั้นเขาทำการตลาดยังไง แล้วคุณทำการตลาดยังไง ดังนั้นถ้ายิ่งเป็นกลุ่มธุรกิจเดียวกัน หรือสินค้าเดียวกัน แล้วมันมีคนสำเร็จแสดงว่าธุรกิจมันยังไปได้อยู่ มันยังขายได้อยู่ แต่สิ่งที่มันเกิดคืออะไร คุณยังทำการตลาดหรือการขายแบบเดิมๆจึงทำให้คุณไม่สำเร็จ ดังนั้นนี่แหละเป็นหนึ่งความสำเร็จของคนที่สำเร็จเขาทำ